เอาละครับ OverTopup กับ FC 24 ภาคใหม่ของพวกเรานะครับ มีผู้ติดตามมากมายจดบริษัทชัดเจนแถมยังมีรีวิวอีกเต็มๆนะครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยว่า OverTopup ช่องทางติดต่อมากมายบนหน้าจออย่าลืมทักไปหาได้เลยนะครับ และ fifacoin.com search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปและกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอก Code ZEALX เหมือนเดิมลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ fifacoin.com ครับผม หลอดและ FC 24 นะครับ ก็วันนี้วันอังคารเนาะไม่ใช่ดิ วันจันทร์นะปกติแล้ววันจันทร์จะเป็นวัน loop แล้วก็ผมก็โดนน้องบอกว่ามันจะหมดฟุตมันจะหมดวันอังคารสรุปหมดวันพุธนะแต่วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย นอกจากจะบอกว่าตัวหลุดมาครับ ตัวหลุดมาบานเลยก็คือโปรโมชั่นกลับมาอีกครั้งนะครับแต่มาแบบรอบนี้คือโอ้โห ทุกคนเอ้ยดูดิ มาแบบตึงจัดนะครับ ดูตัวบนหน้าจอผมให้ดีๆครับ ดูบัวตัวบนหน้าจอผมให้ดีๆ โยฮันคราฟเฟร์นันโดตอเลสพาทริกเวียร่าโลธามัทิอุสซีเนดินซีดาน โรนัลโดหลุยลาซิโอเดลิมาโรนัลดินโญ่ไอ้ยาผมเห็นแม็กข้างบนหัวไหมห้าเก้าเก้าแพ็คอะได้เวลาผมเปิดให้หมดละ ผมเปิดจนเหลือน้อยที่สุดเท่าที่ผมทำได้ แล้วก็ซองที่ได้นับจากวันนี้ไปผมไม่เปิดรอ รอพวกเนี้ยรอพวกนี้เลย นอกจากนั้นการ์ดพวกนี้ยังอัพพลังได้อีกอะถูกไหมคือแล้วสเปนฟอร์มดีแล้วผมโคตรชอบตอเรสเลยอ่ะผมโอเคแล้วผมชอบดินโยชอบโรนัลโดเหมือนอาร์ไนเหมือนกัน แต่ผมอยากได้ตอเรสเพราะว่าผมกำลังจะได้สตีเฟนเจอร์ราร์ดจาก Objective แจกฟรีแล้วนะครับถ้าผมได้มาความฝันที่จะเล่นเจอร์ราร์ดกับตอเรสในพลังดีๆ ผมก็จะเป็นจริงไปอีก และจะเป็นอีก สอง เดือนก่อนภาคใหม่ออกที่ผมโคตรจะมีความสุขเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอมากๆ มีเท่าไหร่ใส่หมด ผมอยากได้ตอเลสโคตรๆถ้าไม่ได้ก็ต้องหาทางเอามาให้ได้ แต่ว่าวันแรกคงไม่ไหว ถ้าเปิดไม่ได้ก็คงไม่ไหวนะคงไม่ไหว แต่ผมไม่ได้ loop เยอะ ทุกวันนี้ผม loop แค่ตัวซ้ำก็ loop แต่คราวนี้ถ้าตอเลสมา แล้วบนหน้าจอเนี่ย ถ้าเกิดปึ๊กออกมาเป็นสีขาวไอคอนปุ๊บเนี่ยพูดตรงๆเลยบนหน้าจอตอนนี้ใครก็ได้ แต่คือผมไม่ค่อยอยากได้มาทิวเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีเจอหลาดแล้วใช่ไหมผมไม่อยากได้เท่าไหร่ ผมก็จะพยายามไม่เอามาทิอุสแต่ถ้ามันได้ก็ดีเวียร่าซีดานถ้ามันได้ผมยอมเล่นกลางสามถูกไหมแต่ไอที่อยากได้คือตอเลสดินโยอาร์ไนนะครับมันเป็นตัวที่บอลวัยเด็กก็ต้องชอบอ่ะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละเดี๋ยวมีมาเพิ่มผมมาแจ้งข่าวเรื่อยๆทุกครั้งที่ทำคลิปอัปเดตนะครับดูอัปเดตกันใหม่วันนี้วันนี้มีอะไรบ้างคืออ่า Daily Login อย่าลืมทำนะครับบางคนบอกไม่น่าหกแสนห้าไปเปิดแพ็ค week นี้เลยนั่นแหละแพ็คหกแสนห้าผมเปิด week นี้แหละ week icon นี่แหละผมมีเงินอยู่แปดแสนแต่เดี๋ยวเล่น FUT เสร็จก็จะมีนิดนึงผมเอามาเปิด week icon นี่แหละแปดแสนผมอ่ะก็จะเปิดสักซองหนึ่งจะใช้ซองหกแสนห้าเจ็ดแสนอะไรไม่รู้แหละนะก็เดี๋ยวมาเปิดซองนี้แต่ผมเตือนทุกคนตลอดอยู่แล้วนะว่าให้รอด้วยกันเพราะว่า ตัวตึงมันต้องมาแน่นะครับใครรีบทุ่มแพ็คไปมันก็ช่วยไม่ได้ครับแล้วแต่ชอบอ่ะผมรอรอมาตลอดเอาละมาดูกันต่อครับแล้วตัวใหม่วันนี้มันน่าจะมีอ่าเป็นเซอร์เจนกับนาทีนาเอ่อนันเดสนะครับซึ่งเป็น ซี เอ็ม ของอุรุกวัยอ่าแล้วเจอกับทางฝั่งอเมริกาก็กองหน้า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 เด็กคนนี้เท้าห้า skill ห้าไอ้เท้าห้า skill สี่ work rate high high อีกแล้วของนอริชโอ้ ผมสำหรับผมผมเฉยๆอีกแล้วแล้วยิงแหว่งมาเลยอ่ะก็แล้วผมเฉยๆอ่ะส่วนสูงก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้แต่ play style เนี่ยมันไม่มี aerial ครับผมผ่านนันเดสกองกลางอีกแล้วผมรอสตีเฟนเจอราร์ดอยู่ผมไม่ทำแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ให้คนดูเนี่ยก็ดีนะกองกลางมีวิ่งแล้วพลังเกมรับดีแล้วใช้เป็นมดงานได้เห็นไหม work rate high high วิ่งเยอะมีวิ่งเร็วเอาห้าใช้เชื่อมเกมได้เล่นแบ็คได้ด้วยเผื่อใครจะเอาไปลิงก์อุรุกวัยแล้วก็อุรุกวัยนี่ก็มีโอกาสชนะสูงใช่ไหมครับก็สามารถไปทำได้แต่ผมข้ามหมดนะผมรอทำแพ็คดองอย่างเดียวทำแพ็คดองอย่างเดียวครับช่วงนี้ไอคอนซองนี้ที่ผมบอกว่าผมรอก่อนผมไม่อยากทำวันนี้ไอคอนชุดใหม่มาถูกใจใช่เลยผมก็ไม่ทำแล้วนะครับไอทำก็ทำผมรอทำไอคอนชุดใหม่อย่างเดียว player pick สามารถทำดองได้แปดสี่คูณสิบสามารถทำดองได้ไม่เปิดแล้วนะครับแปดสอง player pick สามารถจะทำเปิดเลยก็ได้หรือจะดองก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะไม่รีบร้อนอะไรเพราะว่าไอ้แปดสอง player pick เนี่ยมีเวลาหกวันมันคาบเกี่ยวกับ promo ใหม่ก็สามารถจัดแล้วดองได้หรือจะไปจัดตอนใกล้ๆ promo ก็ได้แต่แปดสี่ player pick อันนี้มีให้ทำทุกวันวันละสามซองเดี๋ยวมันจะหมดก่อนก็ถ้าทำไว้ก็ดองผมได้การ์ด promo จากซองนี้เยอะผมจะทำแปดสี่คูณสิบผมเกลือหมดเลยแต่ผมก็จะทำเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้เฟร์นันโดตอเรสเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำเหมือนกันอ่าวันนี้มันมี loop มาเท่านี้แต่ อี โว ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมผมเช็คใน FUTBIN แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาเพิ่มนะครับสำหรับ อี โว ทุกคนก็ข่าวสารวันนี้มันเป็นในเรื่องของการอัพพลังของเอ่อตัวที่มาจากอุรุกวัยแล้วก็ตัวแจกฟรีอย่างอ่ะผมเปิดให้ดูก่อนพูดเรื่องนี้หน่อยดีกว่าเพราะว่าบางคนเล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เยี่ยมยอดมากเพราะว่าปุสกัสเนี่ยปุสกัสเนี่ยพลังบวกเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเอ่อทีมชาติฮังการีเนี่ยยิงได้ถึงเกณฑ์ทำให้ปุสกัสบวกหนึ่งนะแล้วดูดิแจกฟรีนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าทุกคนไม่มีความจำเป็นต้องไปลุ้นซองไอคอนหรือทำอะไรเลยถ้าหากว่าขาดตัวรุกคุณมารอกดปุสกัสเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วครับมันอาจจะไม่ได้ meta หม่งอะไรแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องหม่งอะเท้าห้า skill สี่อะคุณเล่นไม่เก่งใช้อล็อกซ้ายเป็นอย่างเดียวมันยังเก่งเลยนะปุสกัสอะเพราะฉะนั้นมันแจกฟรีไม่ต้องไปขวนขวายหาตัวรุกอะไร หรือถ้าเซียนก็เนี่ยมีเดปายมีลาฟินยามาให้เล่นอีก ผมเห็นคนมาเม้นในเพจ Facebook ผมนะ ผมบอกว่ามันแจกฟรีมีคนมาเม้นบอกโอ้ยผมสายฟรีครับ ไม่ได้เติมพาร์ทผมจะเอาอะไรไปได้พุสกัสโอ้โหพี่น้อง ผมก็มันเติมไม่ได้ครับ คือเติมแล้ว อี เอ็กซ์ พี ไม่ขึ้น ผมลองผมลอง test กับคนดูแล้ว เพราะฉะนั้นคนดูบางคนได้เบเนโดซินวาแล้ว ผมยังไม่ได้เลย เพราะผมยังขยันไม่พอเนี่ยยังทำ quest ไม่เสร็จเห็นปะ quest ที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี ใน season เนี่ยไอเอ่อสเปนเนี่ยยังไม่ได้ทำนะผมก็ยังเล่นฟุตไม่เสร็จ แต่ถ้าเล่นเสร็จผมก็จะใกล้ได้เบเนโดซินวาแล้วเนี่ยกองกลางคุณก็มีเนี่ยปีแบ็คขวาคุณมีโจนาธานครูสให้รับ หน้าปีกกลางสอดกลางลูกคุณมีทั้งเอ่อเบเนโดซินวาเล็กซิสซานเชสเดปายลาฟินยาคือมันแจกมาครอบคลุมทุกตำแหน่งแล้วครับยกเว้นเซนเตอร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณขยันทำ quest คุณได้ตัวที่แบบดูเฉียบมาหลายตัวเลย แต่จริงๆผมว่าตอนเนี้ยคือยังอัพไม่หมดเลยด้วยนะคือเจอหลาดเนี่ยมันเพิ่ง boost มาเป็น เก้าสิบเจ็ด แต่ว่าถ้าหากว่าอังกฤษมันไม่เซาเกตมันไม่ก่ำเกินไปเนี่ยมันทำให้อังกฤษยิงสัก สอง เม็ดเนี่ยเจอหลาดจะบวกอะไร เก้าสิบเก้า สักอย่างหรือจะมี playstyle เพิ่ม เช่นแต่ปูสกัสยากอยู่แต่ไม่เป็นไรละปูสกัสมันโกงมันโผล่มาสี่ playstyle เลยมันอัพบวกหนึ่งนี่มันถือว่าเยี่ยมแล้วถูกไหมครับแล้วจะเดปายลาฟินยาตอนนี้ก็ยังอยู่ในเส้นทางหมดเลยก็คุณก็สามารถจะเชียร์ได้เนี่ยเบนาโดซินวาเอ่อโปรตุเกสเพิ่งจะถล่มเข้าไปสามตุงถูกไหมเบนาโดซินวาเพิ่งยิงได้ด้วยแล้วเล่นโคตรเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดมันเดี๋ยวมันก็บวกอีกนะครับเอาดิเนี่ยฝรั่งเศสเป็นกองหลัง clean sheet มันสบายอยู่แล้ว เพราะว่าดูกองเต้เล่นเนี่ยเพราะฉะนั้นตัวแจกฟรีเนี่ยน่าดูมากๆ คือซองพวกนี้ก็ซองดีเห็นปะแปดสี่ยี่สิบก็เก็บเอาไว้ลุ้นไอ้จตุรเทพที่มันจะหลุดมาเนี่ยเนี่ยแผนการเล่นตอนนี้ครับผมว่าสุดที่สุดแล้ว นี่คือแผนการเล่นที่ดีที่สุดที่ผมคิดออกแล้วครับเนี่ยซองพวกนี้ซองดีๆทั้งหลายเนี่ยดอง แล้วก็เอานักเตะแจกฟรีพวกนี้มาเข้าทีม ใครแฟนแมนซีแฟนเชียร์ทีมไหนเนี่ยผมว่านักเตะแจกฟรีพวกนี้มันเก่งหมดเลยอ่ะคุณไม่ได้เอาเจอหลายคุณเอาโทนี่โค้ดด้วยโอ้โหใช่ไหมใครก็ได้นะอย่าไปเลือกไอ้แปดแปดคูณห้าก็พอทิ้งปุสกัสไปผมว่าน่าเสียดายอยู่ตัวนี้ ต่อให้สำรองก็ยังไม่มีใครเก่งกว่าแกแล้วสำรองเนี่ยจะกึ่งหน้ากองปีกกลางเสริมตัวกลางสอดสำรองไม่มีใครเก่งกว่าพุทกัสตัวนี้แล้ว เพราะฉะนั้นโอ้โหไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง เอส บี ซี อ่ะถ้ามันให้ เอส บี ซี มาอ่ะผมถามทุกคนจริงๆเดี๋ยวผมไปอ่านเมนต์ในไลฟ์ผมถามทุกคนจริงๆมี เอส บี ซี มาเปิดมา เอส บี ซี ใหม่วันนี้อะไรครับพี่ปั๊บนันเดสแล้วดูเบนาโดซินวาโทนี่โค้ดเจอหลาดอ่ะคุณเอานันเดสไหมถ้าถามผมก็ไม่เอาก็ไม่ทำจะทำก็ได้ลุ้นเผื่ออัพอ่ะกองหน้าพี่จอร์จเซอร์เกนคุณจะทำไหมอ่ะเดี๋ยวผมปิดรูปก่อนโทษทีพี่จอร์จเซอร์เกนแล้วคือเขาแจกพุทกัสฟรีอยู่แจกเดปายฟรีแจกลาฟินยาฟรีเอ่ออะไรอะอเล็กซิสซานเชสเอาคุณทำไหมผมจะต้องเชียร์ไหมถ้าให้ เอส บี ซี มาแบบนี้ไม่มีใครทำหรอกผมพูดจริงๆคือให้มาก็ต้องให้มาแพงหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าตัวมันเป็นตัวยอดนิยมหรือตัวดีหน่อยนะโอเคคนอาจจะทำแต่ว่าถ้าให้มาแบบนี้คนก็ไม่ทำหรอกเนี่ยทำไหมล่ะไม่ทำรออย่างเดียวมันแจกฟรีโหดเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็ทำซองดองไว้แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันก็ นี่ห้าสิบซอง player pick ตอนนี้ก่อน promo ตึงจะมาเปิดแก้เซ็งกันไปก่อน เพราะว่าถ้า promo ตึงมานี่ผมว่าคุณอามทำเป็นร้อยซอง ผมก็เหมือนกัน ผมก็เป็นร้อยซอง ถ้าไอ promo บนหน้าจอมา เรามาเปิดเล่นช่วง promo ยูโรก่อน เอาเริ่มจากแปดสี่นะครับ ยังไม่มีสี นี่ผมเล่นกับคุณอามอยู่ พอดีใครที่ไม่รู้คือผม stream อยู่ที่ซูปนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างก็คือ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นเล่นกับคนดูก็คือว่าถ้าคนดู donate มาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมไปออกบูธที่งานเอ่อ Splash วันที่ ยี่สิบแปด นี้ถ้าใครมางานมาดูงานเกมวันที่ ยี่สิบแปด ก็ไปเจอผมได้เหมือนกันนะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ เวลาบ่ายสองผมจะไปรอที่บูธนะครับ แล้วก็เออนั่นแหละนะครับ มาต่อเลยไอ้อุ้ย ไม่ใช่อะรูปเมื่อกี้ไม่ใช่ครับป่ะอ่าแปดสิบสี่ครับแปดสิบสี่การ์ดสีเนี่ยมันยังไม่มาไงผมเล่นกับคุณนามว่าถ้าได้การ์ดสีคุณนามจะส่งให้ส่งไม่ต้องเยอะก็ได้นะ ส่งสนุกสนุกเป็น gem ก็ได้ ผมก็เผื่อลุ้นรางวัล แต่แบบประเด็นคือผมจะเปิดได้สีหรือเปล่า rate มาเลวานแต่ไม่มีสี ตัวหมดก็ซื้อ แปดเก้า มา exchange นี่คือสูตรที่เออพอดีมีคนดูถามว่าเอาตัวมาทำจากไหนเยอะแยะ เจ้าตัวบอกเลยว่าซื้อ rate แปดเก้าอันเนี้ยมาใส่ exchange แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เออใครอยากจะทำตามเขาก็จัดไปนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า แปดสิบสอง แล้วพลิกเหลือ สาม ไม่รู้มันจะดีไปกว่า แปดสิบเอ็ดพลิกสาม หรือพลิกสี่หรือเปล่านะ แสดงว่าอาทิตย์ของ week icon น่ะอาจจะเป็น แปดสิบสองพลิกสี่ก็เป็นได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เรามารีวิว แปดสิบสองพลิกสาม อืม เนี่ยผมจะเลือก rate สูงไว้ให้เพราะว่ามันมีแพ็คหน้าทำดองเยอะช่วงนี้อ่าเนี่ยแปดสี่ซ้ำผมก็เลือกตอนนี้ผมเลือกให้มันเริ่มขึ้นมา สองพัน แล้วแต่ก่อนมันแค่พันเดียวก็เลยไม่ได้เลือกนะครับอ่าแปดห้าเนี่ยเห็นป่ะการ์ดสีมันยากเราพนันกันยังยากเลยอ่ะคือแบบสมอลริงผมให้ดูเลยน้องบูมมี่อะไรก็อยากรู้ไงว่าเฮ้ยการ์ดสีจะมีไหมเอ้ยเดี๋ยวผมไปจัดแข่งที่โซนนี้ศูนย์โซนี่นี่โคมองนี่ใช้กันเยอะนะครับอ่ารอเลนแปดหกยังไม่มีสีเลยแต่มันคุ้มอยู่แหละเราก็เลือก rate สูงไปก่อนนะแปดสี่ออกยากเออการ์ดสีออกยากมากคือการ์ดมันนับพลังได้เนาะแล้วพลังมันก็ล้นมากๆมันก็เลยแบบอ่า มาบ่นบึ้มมาการ์ดสีมาหนึ่งแต่ผมมันก็ละอายใจอ่ะการ์ดสีเก้าเอ็ดแถมไอ้คาดิสผมได้มาสองใบอ่ะเมื่อวานผมได้สองใบไอ้คาดิสเนี่ยโอ้ รวมกับคุณอามเป็นสามใบแล้วเอามาทำไมนะครับแจ็คกีลิตไม่ติดนะโอ้การ์ดมันออกมาประจำเลยอ่ะเหมือนมีอยู่ใบเดียวเลยตอนเนี้ยโอ้อายใจจัดแปดเจ็ดบิทมีดคือมันคุ้มเห็นไหมเห็น rate ไหมมันยังไงมันคุ้มครับขี้เหร่ขี้เหร่มันก็คุ้มแต่มัน สีที่มันออกมันก็ต้องดีๆหน่อยอ่ะมันถึงจะถูกถูกใจคือถ้าสีออกแบบนี้ก็นี่คือคนเขาทำห้าสิบซองไงอืมมันก็เลยดูเหมือนแบบได้ลุ้นเยอะแล้วคนทำทีละห้าซองสิบซองอาจจะไม่ได้เลยเลยแต่ผมทำนะเดี๋ยวช่วงไอคอนผมทำหมดเลย rate ต่ำๆผมจะเคลียร์ให้หมดเลยครับผมจะรอเฟร์นันโดตอเรสมานานแล้วถึงเวลาแล้วที่ผมจะได้เฟร์นันโดมาเออฮอปแมนซ้ำผมว่าละลืมแปดเก้ามาปี้เลออนพวกนี้ก็จะเอาไปวน loop ต่อได้นะคุ้มอยู่ได้ rate walkout สูงๆเนี่ยดีคือมันคุ้มอยู่แล้วครับมัน มันแค่ลุ้นสีเล่นกันเฉยๆเอ็มบอกซ้ำอ่าหมอแมนซ้ำเรารู้ว่ามันคุ้มอยู่แล้วอ่าลอเลนซ้ำแต่ว่าแปดหกนะ walk out แล้วเอาก่อน walk out แล้วเอาก่อนฮอปแมนชิกนาโชเฟนเดสยังพอแบบใช้ทำ quest อะไรได้ใช่ไหมครับพอใช้ทำ quest อะไรได้ใจคอเอาการ์ดสีมาใบเดียวเลย อืมการ์ดสีแบบไม่เอาซ้ำผมกับคุณอาร์มได้ไหมเบื่อหน้าแล้วแคสเทลแปดสี่กับแปดสามตอนนี้เลือกแปดสี่กันไปต่อครับบูกาโยซาก้ายังยิงไม่ได้เลยซาก้าอ่าเดียนี่เฮ้ย rate แปดเก้ามาเยอะอยู่นะ rate แปดเก้ามาเยอะอยู่ได้หลายใบอยู่นี่มาท่าเนี่ยจริงๆการ์ดสีน่าจะออกได้อีกใบหนึ่งถ้าตามหลักแล้วนั่นไง การ์ดสีมาอีกหนึ่งครับซัวโซ่แม้จะกากก็ตามแต่ยังดีได้การ์ดสีมาอีกหนึ่งครับโอ้ไม่ออกยูโรหน่อยเหรอไม่ออกยูโรหน่อยเหรออ่า เอายูโรมาหน่อยสิการ์ดสีขอสียูโรหน่อยเอแบบไหนขอสีอย่างเดียวยูมาโดนี่เอาไปทำ quest ได้นะครับใครยังไม่ได้ทำ quest สเปนนะตอนนี้ทำ quest ได้อังกฤษไปละเอาทีมชาติแปลกๆดีกว่าใช่ไหมเผื่อมี quest มาถ้าเลือกเลือกเสร็จแปลกๆดีกว่าเลือกที่มันทำ quest เสร็จไปละคิงส์เบอรี่อืมสีสองใบก็ถือว่าถือว่าไม่แย่อืมเอาสองใบสุดท้ายสีแค่สองใบเองมัน rate สูงเยอะจริงครับและใบสุดท้ายไม่มีอะไรบาบอร์ดเบนจามินถือว่าโอเคครับนี่เรียงให้ดู แล้วได้ gem บรรลุนของรางวัลด้วยนี่แต่ มีแต่โคปาฮะอยากได้ยูโรบ้างแต่โอ้โหแต่ rate สูงสูงจริงดูดินี่เปิดแปดสองพลิกได้แปดเก้ามาหลายใบเลยนะแปดเจ็ด แปดเก้า แปดหกนะครับพวกนี้อ่ามีอีกมีอีกยังไม่หมดโอ้โหเจ้าตัวทำไว้เยอะจัดอ่ะ walk out ก็เอาก่อน walk เยอะจัดครับแปดเจ็ดอีกโอ้ปาเลโยนี่เหมือนภาพจำ walk แทบทุกคลิกเลยครับอับแบดโดแปดแปดอีกโอ้โหโคตรคุ้มเลยครับ rate สูงก็มีการ์ดสีสองใบให้แล้วอ่ะมี Team of the Week อีกอันนี้คือตัวเขาเหลือจัดเขาก็เลยทำนะครับซึ่ง Team of the Week เนี่ยบางคนถามว่าเปิดไปทำอะไรครับพี่ถ้าถามผมก็คงจะเปิดเอาตัวไปทำ quest เก่าๆกับสองคือเอาไว้ อีโว บางทีมันมี อีโว ได้ไงอย่างอย่างมาเล่นอย่างเงี้ย อีโว มันก็จะอาจจะเก่งขึ้นหรือจะไปย่อยก็ได้เออฟันไดดำไหมบางทีมันมี อีโว ไงใช่ไหมเราก็เปิดไปเนี่ยโฮมองอย่างเงี้ยจะ อีโว ได้แล้วอาจจะแบบเทพเลยบางคนก็ทำเก็บเอาไว้เพราะ อีโว มันชอบแบบมีให้ทำ quest อะไรแบบเนี้ยผลสรุปก็คือคุ้มนะผมว่าแต่ได้ตัวไม่ดีเท่าไหร่